สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมครูก๊อฟนะครับวันนี้ครับเราอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมาพบกับแม่ค้าขายปลาย่างจบป หก นะครับแต่สามารถรับรายได้ เดือนละหนึ่งล้านบาทนะครับเดือนละหนึ่งล้านบาท เรามาดูกันนะครับวันนี้ตัวเป็นๆกันเลยนะจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ พี่กระต้อค่ะ วันนี้ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาตรงนี้ได้มาเจอน้องๆอย่างน้องก๊อฟนะคะ น้องก๊อฟก็เป็นอาจารย์นะคะ เป็นอาจารย์อยู่แล้วต้นทุนทางสังคมสูง ได้ได้มีโอกาสได้มาเจอน้องเจ น้องเจก็เป็นสถาปนิก วันนี้ พี่กระต้อมาตรงนี้ ดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสได้รับใช้น้องๆ ซึ่งมีธุรกิจที่ดีอยู่แล้ว แต่วันนี้พี่เป็นแม่ค้าจบแค่ป หก แต่พี่อ่ะฉีกแนวมาที่ได้ฉีกแนวมาตรงนี้ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปนะคะ วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว โดยที่ถ้าเราอ่ะยังไม่ทำอะไรให้ทันตามกระแสของโลกที่เปลี่ยนไปอ่ะบางครั้งอ่ะสุดท้ายเราก็อาจจะไปอยู่ที่ดาวเคราะห์แคระก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่บอกได้เลยว่า วันนี้ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน กระแสของธุรกิจโลกจะเป็นยังไง เราจะสวนกระแสนั้นไปเลยค่ะ อย่างน้อยพี่เป็นแม่ค้าจบแค่ป หก ณ วันนี้ พี่ได้จับโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์นะคะ ที่ทำรายได้อย่างน้อยวัน สามหมื่นถึงห้าหมื่นได้ โดยการที่พี่อ่ะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้โทรศัพท์มือถือจำเบอร์โทรตัวเองเมื่อก่อนยังจำไม่ได้เลย แต่ณวันนี้พี่ต้องเปลี่ยนและปรับให้ทันกับโลกของยิกยุค New Normal โซเชียลมีเดียเท่านั้นที่ครองโลกน้องเชื่อไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจับโซเชียลอย่างที่น้องก๊อฟบอกนะคะ อย่างที่น้องๆได้บอกอะธุรกิจอะไรก็ตาม ถ้าเราทำออนไลน์ทำโซเชียลมีเดียอย่างน้อยนะคะ น้องๆทุกคนจะได้รับโอกาสนั้นเหมือนกับพี่ ตอนนี้พี่รับรายได้เดือนละล้าน ซึ่งวันนี้สิ่งที่พี่ได้มาอย่าง บี เอ็ม คันนี้นะคะ พี่ขับไม่เป็นแต่พี่ยังได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าน้องสนใจโปรเจกต์นี้ทำโซเชียลอยู่บ้านให้ได้เงินยังไงวัน สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาทนะคะ ติดต่อน้องๆที่ส่งลิงก์นี้ให้น้องๆเพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะกับพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเคนะครับก็อยากจะรับรายได้นะครับกับธุรกิจอีคอมเมิร์ซออนไลน์นะครับรายได้ตั้งแต่ สามพัน จนถึงหลักหมื่นต่อวันก็ inbox มาที่เฟซนี้เลยครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ